Awaken ก็เข้ามาดิแว้พี่ชาย มาแล้ว
You got some pretty big cojones for coming back.
นี่แกไม่เกรงใจ ใช่ไหมที่กลับมาไม่รู้จักคำว่าแพ้เลยหรือไง
Just don't know when to give up.
โอ้
Get out of my way, Nero!
กลับไปเนโรเอ้ยถอยไปเนโร
Defeating you like this
ชนะนายในสภาพ แบบนี้เนี่ยมันไม่มีความหมายเลยเว้ย
has no meaning.
Come on, Virgil.
มาเถอะเวอร์จิล
Let's do this.
มาลุยกัน
Heal your wounds, Dante.
ไปรักษาตัวเองซะไอ้ดันเต้เอาให้พร้อม
Get strong. After that, we'll settle the matter.
และหลังจากนั้นเราจะมาตัดสินกัน สุดเลย
Thank you, Nero.
ขอบคุณมากเนโร
If that's your brother, what happened to Phoenix?
นั่นพี่ชายนาย
He returned
เขากลับมาแล้ว
to himself. Go home, Nero.
กลับบ้านไปเน โร
This doesn't concern you.
นี่ไม่ใช่เรื่องของ นาย
Like hell. I lost my right arm because of him!
ไม่ใช่เรื่องของผมเหรอ ผมเสียแขนไปเพราะไอ้นั่นนะ
I need to stop him, and that's all that matters. I'm not gonna let you have all the fun, Dante!
มันไม่เกี่ยวอะไรฉันต้อง stop him เลย ฉันไม่ปล่อยให้นายเป็นสนุกแล้วนันเตะมึงไม่ เข้าใจ
Let me guess.
ขอเดานะ
You did right? Well, you can shut up!
แล้วก็โดนเรียกไว้เจ้าทวง
What is it then? It's your father!
แล้วทำไมล่ะมันเป็นพ่อมึงอะ
What?
อะไรนะ
I had the feeling the first time I saw you, but I just wasn't sure.
ฉันรู้ตั้งแต่เจอกันในครั้งแรกแล้วแต่ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
And then I saw how the Yamato reacted.
แต่พอเห็นดาบยามาโตะ
And I was certain.
แสดงกับนายฉันก็เข้าใจแล้วมันเป็นพ่อมึงอะ
Now he needs an ass kicking. But I can't have you go kill your old man.
และฉันก็จะไม่ให้นายไปฆ่าพ่อนายหรอกเว้ย อย่าเพิ่งสับสนสิ
My father.
พ่อเหรอ คลายฟอสแม่งทะลุมาบนนี้แล้วเว้ย
That day,
ในวัน นั้น
if our positions were switched,
ถ้าชะตากรรมของเราสลับ กัน
would our fates be different? Would I have your life
และชีวิตเราจะเป็นยังไง
and you mine?
ชีวิตของฉันกับนายจะเป็นยังไง
Let's settle this.
และนั่น
Dante.
ดันเต้ มึงรอตีกันอย่างเดียวไอ้สองตัวเนี่ย มึงตีกันเกือบทุกภาคอะไอ้เหี้ย1 2 3มึงก็เป็นเนโรแองเจโลภาค1กับ2มึงเป็นเนโรแองเจโลภาค3มึงก็เป็นเวอร์จิล ไอ้เหี้ยภาค4มึงก็มาหาไอ้ เนโรด้วยดาบไอ้สภาพดาบยามาโตะภาค5นี่มึงก็ตีกันอีกแล้ว
This isn't good.
นี่มันไม่ดีแล้ว
We're gonna get dragged into this.
ไปเถอะ
Dante.
ดันเต้มันเกิดอะไรขึ้น
My dumbass brother's back
ไอพี่ชายหน้าโง่ของผมมันกลับมาแล้ว
How?
เวอร์จิลทำไมอ่ะดันเต้มึงเอาไป
Made it for Lady and she paid for it, so consider it a rental.
เลดี้สร้างเฮ้ทำไมมึงทำอย่างงี้โอเคโอเคมึงหยุดตี
Hey, you
กัน
Right now, you three get the hell out of here. I'm gonna go take care of old douchebag.
ฉันจะเตะก้นมัน
Got a feeling this one's gonna be a doozy.
กูจะได้ใช้ของแล้วกูจะได้ใช้คาริน่าแอนดับเบิลแล้ว อ้าวไม่ให้กูเซ็ตของหน่อยเหรอ เพิ่งตีกับมัน
Never would have guessed you'd come back.
เลย
Damn it, V.
จะไม่คิดนะวันไหนกลับ มา
Was this your plan all along?
วีนี่มึงวางแผนไว้เลยเหรอ โอ้โหมึงสลอนเป็นบอยแบนด์เลย
Hey guys, where you been?
เฮ้ยเพื่อน
I thought you went back into Virgil.
ไม่กลับไปหาเวอร์จิลเหรอ
Wish you did.
โอ้พอคนเก่งดันเต้
From Virgil's abominable thoughts.
แล้วจอน นี่เหรอ
Come to think of it, I did know something was off.
โอเค
Just like with my old brother.
แล้ว เราเป็นเหมือนเครื่องผูกมันของเขาแต่สมัยเขาเป็นเดโลเองเจโล แต่ตอนนี้เราจะฆ่านายด้วยตัวเราเองรู้สึกโล่งโว้ย และฆ่านาย ดันเต้ไม่ต้องพึ่งเวอร์จิลไม่ต้องถึงมือเวอร์จิลดิ งั้นมึงก็เข้ามาไอ้นกเวน กูปาดมึงก่อนเลย มึงก็ เหมือนเครื่องมือบันเทิงไอ้เหี้ย เอาแปลงสภาพกลับอย่างนี้ โอ้ย กลับล่างมึงไปเลยนะไอสัตว์ เดี๋ยวขอร้านออกขอร้านออก
Great.
เอ้ย ดี
Can't wait for the rematch.
สงสัยต้องมีรีแมทกันสักหน่อยละ ซองไก่ เจอกันไปแล้ว อุ้ยลิฟ ผมชอบมันตรงนี้เนี่ยแหละไอตัวล้อมๆเราเนี่ย โอเคตรงนี้เราเจอ2-1โอ้ยเสือเวน ไปแล้วชาโดกูวิ่งแล้ว
Running away?
หนีอีกแล้วเหรอ
Didn't think so.
โอ้ยให้ไม่ได้อย่างงี้สิ ช่างหัวพวกมึงกูตามเนื้อเรื่องเว้ย ผิดทาง โอเคก้อนเลือด รีวอลเวอร์ทีเดียวคือรู้เรื่อง นั่นเป็นลานที่โลกต้องการเป็นอย่างมากอุ๊ปส์
That doesn't sound good.
แค่นั้นแหละ ข้างหน้าต่อกันเลยนี่หว่า ต้องขึ้นข้างบนดิวะแล้วกูจะโดดลงมาทำไม กูว่าทำไมไม่เปิดแมปมึงมาขวางกูนี่เอง ข้างบนเหรอ ชิบหายแล้วกูลืมทางอ๋อตรงนู้น กูจะบอกเลยชิบหายแล้วกูลืมทางไปออกกูเพิ่งเห็น โดดไปตามสบายเพื่อน แต่ขอรีโวเวอร์อัดสักรอบแล้วกัน ไปละ โดนลุมครับผมโดนลุมครับ เจ้าแมวน้อย เอากูเอากระบองฟาดอ่ะ โอเคกูไปแล้ว โอ้มึงมันชั่วว่ะ
One more round.
โอ้ยขอให้เป็นรอบสุดท้ายนะ
I know they don't stand a chance.
ฉันไม่เข้าใจกับการทำพวกมันจริงๆแต่ตอนนี้กูจะโดนลุมละ เหลือแต่ไม้เท้าเนี่ยวีกู ลงมาแล้วเมเทโอ เออ
Not the worst place to die. That's not on my agenda.
วิธีง่ายๆเลยกูจิ้มตัวเองก่อนเลย เราต้องรีบลดเลือดมาให้เยอะที่สุดอะ โอเคมันไปแล้วระหว่างนี้เราฟาร์ม โอเคเราให้ลูกแก้วแตกเดี๋ยวโกเลมจะมาฮิวให้พวกนี้ เรียบร้อยรอโกเลมมา มันมาแล้วเนี่ย เราต้องรีบลดเลือดมาให้มากที่สุดเลย นี่ไม่คิดจะไปฮิวให้เพื่อนมึงจริงเหรอ มันฮิวแล้วมันฮิวแล้ว แต่ก็สายไปแล้วมึงตายฝันดี จบงาน
Should have known better. You got a good heart, but you're about as sharp as a marble.
Perhaps. But if you had even a little bit of trouble
เนี่ยขนาดสู้กับพวกข้าเจ้ายังอาการขนาดนี้ แล้วคิดถึงเวอร์จิลสิ
go see for yourself. Us. This is our final fight.
นี่จะเป็นศึกสุดท้าย
Of Virgil's
และจะเป็นสุดท้ายของฝันร้ายเวอร์จิล
Godspeed, Dante. You'll need it.
ไปเลยก็สปีดดันเต้
Rest in peace, little chicken.
ฝันดีนะไอ้ลูกเจี๊ยบ
It's been a bash.
กลับไปหาวีที่ต่างโลกเลยปะ เฮ้ยเนโร มาแล้วนิโค เนโรขึ้นมา เปิดรถเปิดรถนั่นแหละ คว้ามือให้ได้นะ คว้าละเข้ารถมาเลย
Where's Dante?
แล้วแดนเต้อยู่ไหน เขาไปแล้วเขาไหวนะ
This guy Virgil.
เขาบอกว่าไอ้คนที่ชื่อเวอร์จิล
Yes.
มึงรู้จักไหม
Dante said that guy's my father.
ดันเต้บอกว่าเขาเป็นพ่อผม มันเกิดที่อะไรขึ้นในที่
Logic is sound.
เขาแค่คิด แต่ตอนนี้ฉันก็เริ่มพอแต่ฉันก็ไอ้นี่ละ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
I know you hate Virgil.
ฉันรู้ว่านายเกลียดเวอร์จิลแต่จะฆ่าพ่อตัวเองไม่ได้นะ
It's true.
ใช่
You'd never recover from that.
มันจะอะไร วะเจ็บปวดไปอีกนานไหม
You saved us. You should be proud. Now you can put all this behind you.
นิโก้มึงหยุดรถเดี๋ยวนี้ มึงบ้าเลยนี่ให้อยู่ในสภาพนี้เลยนะ
Fine. I'll go by myself.
จบ เดี๋ยวกูไปเอง ไอเนโร มึงนี่มันดื้อด้านจริงๆ